บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะที่ได้รับการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทแต่พี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มนี้ได้เงินไม่ครบเช่นลงทะเบียนไว้สิบไร่ได้เงินแค่ห้าไร่หายไปอีกห้าไร่เกิดอะไรขึ้นกับเงินชาวนาล่าสุดกรมส่งเสริมการเกษตรออกมาแจ้งสาเหตุสำหรับเกษตรกรท่านไหนที่ได้เงินยังไม่ครบและรับเงินไร่ละพันไม่ครบโอนตรงจากทางธนาคารธกสไม่ครบนะคะวันนี้มาติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้จากกรมส่งเสริมการเกษตรแจ้งสาเหตุหลักๆทำไมพี่น้องเกษตรกรชาวนาบางคนได้เงินไม่ครบและกรณีข้อมูลไม่ถูกต้องข้อมูลยังไม่ส่งกรณีไม่มีเอกสารสิทธิ์เช่นที่ดินพบทห้าเป็นต้นและพี่น้องเกษตรกรชาวนาปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งรอบในแปลงเดิมรวมไปถึงผู้ที่ใช้เอกสารสิทธิ์มากกว่าหนึ่งคนและก็สถานะผ่านการประชาคมไปแล้วลงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนแต่ข้อมูลยังไม่ขึ้นในระบบล่าสุดนะคะมีคำตอบจากทางธนาคารธกสมีคำตอบจากทางกรมส่งเสริมการเกษตรรวมไปถึงตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบของทางธนาคารธกสกรณีไม่มีบัญชีออมทรัพย์ของทางธนาคารธกสบัญชีไม่มีความเคลื่อนไหวพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศฟังด่วนค่ะคลิปนี้สำคัญมากๆอย่างไรแบบไหนควรติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะแจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวล่าสุดกรมส่งเสริมการเกษตรได้มีการแจ้งสาเหตุสำหรับเกษตรกรชาวนาที่ได้รับการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่ครบในส่วนของสองกรณีหลักๆด้วยกันในส่วนของการโอนเงินปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด กรณีที่หนึ่งค่ะสำหรับเกษตรกรข้อมูลยังไม่ถูกส่งหมายความว่ากลุ่มเกษตรกรไม่มีเอกสารสิทธิ์เช่นเกษตรกรที่แจ้งปลูกไว้บนพื้นที่พบทห้าเป็นต้นนะคะกลุ่มนี้ต้องรอตรวจสอบผลการวาดแปลงอีกครั้งหนึ่งถึงจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือเพื่อยืนยันว่าท่านเป็นคนที่แจ้งในส่วนของการเพาะปลูกผ่านทะเบียนเกษตรกรที่ปลูกในที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์พบทห้าหรือไม่ค่ะส่วนการจ่ายเงินคาดการณ์ว่าเร็วสุดภายในเดือนธันวาคมเลยค่ะ ส่วนกรณีที่สองก็คือปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งรอบในแปลงเดิมอันนี้ต้องรอตรวจสอบผลด้วยเช่นกันจึงทำให้เกษตรกรได้เงินไม่ครบค่ะสามก็คือผู้มีสิทธิ์ใช้เอกสารสิทธิ์ตรงนี้มากกว่าหนึ่งคนค่ะและก็ใครที่ผ่านการประชาคมไปแล้วแต่ว่ายังคงไม่ได้รับการโอนเงินและลงวันที่ในการประชาคมในส่วนของแบบประเมินเมื่อวันที่สิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาตอนนี้ข้อมูลจะถูกส่งในรอบถัดไปใครขึ้นสถานะรอดำเนินการรอรับการโอนเงินเลยค่ะส่วนกรณีที่สองคุณผู้ชมฟังด่วนเลยค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะที่ถูกส่งข้อมูลแล้วไปยังทางธนาคารธกสแต่ว่าตรวจสอบสถานะผ่านเว็บไซต์ปรากฏว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบโดยทางธนาคารธกสหมายความว่าเกษตรกรท่านนั้นไม่มีบัญชีธกสหรือว่าบัญชีออมทรัพย์ของทางธนาคารธกส
ค่ะ
สิ่งที่ท่านจะต้องดำเนินการก็คือ ให้ติดต่อในการเปิดบัญชีออมทรัพย์กับทางธนาคารธกสโดยด่วนค่ะ กรณีที่สองก็คือบัญชีถูกปิดถูกอายัดบัญชีไม่มีความเคลื่อนไหว ให้ติดต่อในการเปิดบัญชีออมทรัพย์กับทางธนาคารธกส นี่คือความชัดเจนสำหรับเสียงเกษตรกรชาวนาที่ได้เงินไม่ครบ ที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนะคะ ในส่วนของการแจ้งสาเหตุหลักๆของกรมส่งเสริมการเกษตร ใครมีปัญหาเรื่องทะเบียนเกษตรกรติดต่อที่เกษตรอำเภอ ใครมีปัญหาเรื่องทางธนาคารธกสติดต่อธกสในสาขาค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ